สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในหัวข้อถัดไปเกี่ยวกับเรื่องของร้อยละนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์จากสถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะ ซึ่งคาบที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการเขียนร้อยละ หรือพูดความหมายของร้อยละนั่นเองนะคะ การเขียนร้อยละจากเศษส่วนจากทศนิยม การเขียนทศนิยม การเขียน เศษส่วนเป็นร้อยละนะคะ อันนั้นจะเอามาใช้แต่วันนี้พูดถึงความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์จากสถานการณ์ที่กำหนดนะคะ ทีนี้มันจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ ใจเย็นๆ มาแล้วยังมาแล้ว นะคะ โอเคนะคะ เรื่องนี้วันนี้เราก็จะพูดถึงกันเรื่องของความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์จากสถานการณ์ที่กำหนดนะคะจุดประสงค์ในการเรียนสำหรับวันนี้คืออะไร จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้นักเรียนนะคะ สามารถบอกความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์จากสถานการณ์ที่กำหนดให้ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการทบทวนนะคะ เราจะมาทบทวนการอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะคะ แผ่นตารางร้อยนะคะ อันนี้เป็นแผ่นตารางร้อย ตัวอย่างอันนี้นะคะ จากแผ่นตารางร้อยส่วนที่เรียงเงามีทั้งหมด 10 20 30 40 43 ก็คือเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ43 ส่วน 100 นะคะ เศษ 43 เขียนเป็นส่วน 100 ก็สามารถเขียนได้เป็นร้อยละ 43 นะคะ หรือกี่เปอร์เซ็นต์คะ 43% นั่นเองนะคะทีนี้ความหมายของมันส่วนที่ระบายสีก็คือ 43 ส่วนจากทั้งหมด 100 ส่วนนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปส่วนที่ระบายสีมีเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4 11 12 12 ส่วนนะคะ ก็คือ 12 ส่วนจาก 100 ส่วน เราก็เขียนได้เป็นเศษ 12 ส่วน 100 นะคะ ซึ่งเขียนเป็นร้อยละได้ก็คือร้อยละ12 นั่นเองนะคะ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยละ ไม่ใช่ 12% นะคะ ร้อยละกับเปอร์เซ็นต์มันคือค่าตัวเดียวกันนะคะ เปอร์เซ็นต์แบบเนี้ย เป็นการเขียนแทนสัญลักษณ์นะคะ อันเนี้ยเป็นคำอ่านนะคะ เราจะอ่านว่า 12% หรืออ่านว่าร้อยละ 12 ก็ได้นะคะ แต่ในสากลนะคะเขาจะอ่านว่า 12% นะคะ โอเค ความหมายของ 12% ก็คือส่วนที่ระบายสีเป็น 12 ส่วนจากทั้งหมด 100 ส่วนนะคะ ทีนี้ลองมาช่วยกันวิเคราะห์สถานการณ์และตอบคำถามกันดูนะคะ ข้อที่1ค่ะ ข้อที่1บอกว่ามีนักเรียนทั้งหมด100คนทั้งหมด100ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์วิชาครูนี่มีคนชอบแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยวิชาคณิตศาสตร์ชอบไป85คนนะคะโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าคนที่ชอบเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นร้อยละเท่าไหร่ก็คือร้อยละเท่าไหร่คะ100ชอบกี่คนคะชอบ85คนก็คือเศษ85ส่วน100เพราะฉะนั้นเขียนเป็นอะไรคะเขียนเป็นร้อยละได้เท่าไหร่คะร้อยละ85นั่นเองหรือก็คือ 85% ใช่ไหมคะเก่งมากค่ะสถานการณ์ต่อไปอันนี้ เขาบอกละเอียดนะก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเค นี่เขาถามว่า ถ้าโจทย์จะถามต่อนะคะ ว่า บอกได้หรือไม่ว่าในมีนักเรียนที่ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะของจำนวนนักเรียนทั้งหมดเมื่อกี้นักเรียนทั้งหมด100คนถูกไหมคะ100คนชอบคณิตศาสตร์ไป85คนเพราะฉะนั้นเหลือที่ไม่ชอบคณิตศาสตร์กี่คนเอ่ย15คนนั่นเองถูกต้องเลยค่ะ15คนจากทั้งหมดกี่คนคะจากทั้งหมด100คนนั่นก็คือไม่ชอบคณิตเนาะ ไม่ชอบคณิต15คน จาก100คน ก็เขียนเป็นเศษส่วนได้คืออะไรคะเศษ15ส่วน100พอเขียนเป็นเศษส่วนเศษ15ส่วน100แล้วเราก็สามารถเขียนเป็นร้อยละได้ง่ายๆก็คือร้อยละเท่าไหร่คะ ร้อยละ15นั่นเองหรือเท่าไหร่คะหรือ 15% ไงคะเยี่ยมมากโอเคไปต่อค่ะ ความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์จากสถานการณ์ที่กำหนดนะคะพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ บอกว่าสุดานะคะสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ร้อยละ72ของคะแนนเต็มไม่พ้นเรื่องคณิตศาสตร์เลยเนาะ สุดาสอบได้ร้อยละ72ของคะแนนเต็มนะคะร้อยละ72ของคะแนนเต็มจากตรงเนี้ยหมายความว่าไง ก็มันร้อยละมันร้อยละถูกไหม มันร้อยละมันก็ต้องคิดเทียบกับคะแนนเต็มเป็นเท่าไหร่คะคะแนนเต็มเป็น100ไงคะเพราะตรงนี้ บอกว่าร้อยละไงคะแนนร้อยละ72ของคะแนนเต็มก็แสดงว่าคะแนนเต็มต้องเป็น100คะแนนและสุดาสอบได้เท่าไหร่ สุดาสอบได้72คะแนนค่ะโอเคไปต่อเนาะ ถามว่าแม่ค้าลดราคา 15% ของราคาเสื้อที่ติดไว้สิ่งที่จะเกี่ยวข้องณตรงนี้ก็คือ ลดราคา กับอะไรคะราคาเสื้อ ลดไป 15% 15% จากตรงนี้คำว่า 15% หมายความว่า15ส่วนจาก100ส่วนถูกไหม ถ้าลดไป15ก็ต้องมาจากเท่าไหร่ ถ้าลด15ก็ต้อง15จาก100เพราะฉะนั้นราคาเสื้อเป็นเท่าไหร่ราคาเสื้อต้องเป็น100ลดไปกี่บาท ราคาเสื้อเป็น100ก็ลดไป15บาทนั่นเองนะคะไม่ได้ยากเนาะ ข้อต่อไปบอกว่ามีเกษตรกร 80% ของประชากรทั้งประเทศ ประชากรทั้งประเทศกับเกษตรกรพูดถึงสองอะไรเขาเรียก2จำนวนถูกไหมร้อยละ 80% ของประชากร 80% ก็คือ80จากทั้งหมด100ถูกไหม80จากทั้งหมด100เพราะฉะนั้นประชากรทั้งประเทศต้องเป็นเท่าไหร่ ประชากรทั้งประเทศต้องเป็น100คนพอเป็น100คนเกษตรกรเนี่ยมีกี่คนคะ80คนไงคะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้บอกว่ามีเกษตรกร 80% ของประชากรทั้งประเทศก็จะได้ว่าถ้ามีประชากร100คนก็จะเป็นเกษตรกรเท่าไหร่คะ80คนนั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะทุกคนไปข้อต่อไปเนาะเดี๋ยวเรามาช่วยกันบอกความหมายร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์กันนะคะ ข้อที่1ปีนี้นะคะบริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้น 40% ของรายได้ปีที่แล้วพูดถึงรายได้ที่เพิ่มขึ้น ของอะไรของรายได้ปีที่แล้วมันจะมี2ส่วนก็คือส่วนหนึ่งเป็น100ถูกไหมจาก 40% ก็คือ40จาก100ค่ะ40จาก100เพราะฉะนั้นรายได้ปีที่แล้วก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะรายได้ปีที่แล้วเป็น100รายได้ที่เพิ่มขึ้นคือเพิ่มขึ้น40ถ้าสมมุติว่า รายได้เพิ่มรายได้ปีที่แล้ว100บาท ปีนี้รายได้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว40บาท เพิ่มขึ้น40บาทแสดงว่าปีนี้ มีรายได้เท่าไหร่คะใครตอบครูได้บ้าง เพิ่มจากปีที่แล้ว40บาทปีที่แล้ว100ปีนี้เพิ่มมา40เพราะฉะนั้น ปีนี้มีรายได้เท่าไหร่เอ่ย ตอบได้ไหมเยี่ยมมากค่ะปีนี้มีรายได้ทั้งหมด140บาทอันนี้ครูสมมุตินะ <laughs> ว่ามันมีรายได้แค่100บาทนะคะโอเคต่อไปข้อที่2นะคะ ข้อที่2 พูดถึงการแข่งขันกีฬานะคะการแข่งขันกีฬาครั้งนี้นะคะมีผู้เข้าชมร้อยละ 82 ของจำนวนที่นั่งสิ่งที่เกี่ยวข้องมีจำนวนที่นั่งมันเขียนไงนะจำนวนที่นั่งนะคะจำนวนที่นั่งกับผู้เข้าชม ร้อยละ 82 จากคำนี้คำเนี้ย ร้อยละ 82 หมายความว่า 82 ส่วนจากทั้งหมด 100 ส่วนนั่นเองเพราะฉะนั้น จากร้อยส่วนจากร้อยส่วนร้อยส่วนในที่นี้คือจากอะไรจากที่นั่งทั้งหมดที่นั่งก็ต้องเป็น100ค่ะที่นั่งเป็น100ผู้เข้าชมนะคะเป็นเท่าไหร่ทีนี้ผู้เข้าชมก็จะเป็นแค่80นั่นก็คือมีผู้เข้าชม80คนจากจำนวนที่นั่งทั้งหมด100ที่นั่งนั่นเองนะคะต่อไปค่ะข้อที่3โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักกีฬาร้อยละ65นะคะ ร้อยละ65ของนักเรียนทั้งหมด สิ่งที่มาเกี่ยวข้องมีนักเรียนทั้งหมดกับ นักกีฬา ร้อยละ65หมายความว่า65ส่วนจากทั้งหมด100ส่วนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนทั้งหมดจะเป็นเท่าไหร่นักเรียนทั้งหมดจะเป็น100นะคะแล้วนักกีฬาเป็นเท่าไหร่คะนักกีฬาก็มีแค่65คนอันนี้เป็นข้อ เขาเรียกอะไรข้อสมมุติว่าถ้านักเรียนทั้งหมดมี100คนจะเป็นนักกีฬา65คนนั่นเองนะคะโอเค ต่อไปบอกความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ก็คือจากสถานการณ์ นะคะจากสถานการณ์เขียนเป็นบอกความหมายของมันอันนี้ก็เป็นบอกความหมายเหมือนเดิมแต่เป็นข้อที่4นะ ข้อที่4พูดถึงในการสอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะมีนักเรียนสอบผ่านเกณฑ์ 75% ของนักเรียนที่เข้าสอบนักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์กี่เปอร์เซ็นต์หุ้ยข้อนี้คิดเพิ่มมาไม่ได้คิดตรงๆเหมือนเมื่อกี้นะเพิ่มมาจิ๊ดหนึ่ง ไปต่อนะคะจากบอกว่า 75% คือ 75 ส่วน 100 แล้วมันเป็นอะไรจากอะไรนะคะนั่นก็คือคนที่สอบผ่านกับนักเรียนที่เข้าสอบนักเรียนเข้าสอบจาก 75% ตรงนี้เขาบอกว่านักเรียนที่เข้าสอบต้องเป็นเท่าไหร่เป็น 100 แล้วคนที่สอบผ่านเกณฑ์เท่าไหร่คะ 75 คนที่สอบผ่านเกณฑ์คือ 75 คนจากทั้งหมด 100 คนอันนี้คือความหมายจากความหมายแต่โจทย์ไม่ได้ถามถึงคนที่สอบผ่านเกณฑ์เขาถามถึงใครเขาถามถึงคนที่สอบไม่ผ่าน ถูกไหมถ้าจาก100 คนนะคะสอบผ่าน 75 แล้วคนที่สอบไม่ผ่านเป็นเท่าไหร่คะ เฮ้ย75อีกเท่าไหร่ถึง100อีก25นะคะเพราะฉะนั้น อีก25คน25คนนะคะจาก100คน 25 คนจาก100 คนคือคนที่สอบไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นนักเรียนที่สอบไม่ผ่านคิดเป็น ร้อยละเท่าไหร่คะคำตอบก็คือร้อยละ 25 นั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะอ่ะข้อต่อไป ข้อที่ 5 บอกว่า ชาวนานะคะขายข้าวเปลือก 90% ของข้าวเปลือกที่มีอยู่นะคะชาวนาเหลือข้าวเปลือกกี่เปอร์เซ็นต์ข้อนี้เริ่มต้นจับก่อนค่ะว่ามันพูดถึงอะไรกับอะไรพูดถึงข้าวเปลือกที่ขายไปนะคะข้าวเปลือกที่ขายไป กับข้าวเปลือกที่มี ข้าวเปลือกที่มีมันต้องมีเยอะถึงจะขายไปเท่านี้ถูกไหม มีทั้งหมดก็คือส่วนของข้าวเปลือกที่มี นะคะขอโทษค่ะ จาก 90% นะคะ 90% ก็คือ 90 จากทั้งหมด 100 เพราะฉะนั้นข้าวเปลือกที่มี 100 แล้วขายไปเท่าไหร่คะขายไป 90 90 จาก 100 ขายไป 90 จาก 100 ส่วน แสดงว่าเหลือเท่าไหร่คะ ข้อนี้โจทย์ถามส่วนที่เหลือถูกไหมเหลือโจทย์ถามส่วนที่เหลือเพราะฉะนั้นเหลือเท่าไหร่คะเหลือ 10 ส่วนถูกไหมคะเหลือ 10 ส่วนจาก 100 ส่วน 10 ส่วนจาก 100 ส่วนก็เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ก็คือ 10% นั่นเองโอเค พอจะเข้าใจใช่ไหมเก่งอยู่แล้วทุกคน อันนี้พูดถึงรายข้อที่เฉลยเนาะ ทีนี้ลองมาช่วยกันทำแบบฝึกหัดตรงนี้ดูก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะจบบทเรียนสำหรับวันนี้กันนะคะ ข้อที่1บอกว่าธิดานะคะทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ถูกต้องถูกร้อยละ93ของทั้งหมดให้บอกความหมายถูกร้อยละ93ก็คือถูกเท่าไหร่คะทำถูก กี่ข้อคะ93ข้อ จากกี่ข้อคะ จากข้อสอบ กี่ข้อ100ข้อนะคะ ต่อไปแนนนะคะแนนใช้เงินไปร้อยละ55ของเงินที่มีแสดงว่าถ้ามีเงิน100 บาท แนนใช้ไปเท่าไหร่คะ ใช้ไป55 บาท ถูกไหม อุ้ยลายมือเหรอนั่น สมมุติว่าลายมือสวยเนาะ ต่อไปข้อ3นะคะพลอยสอบคณิตศาสตร์ได้ 87% นะคะพลอยสอบคณิตศาสตร์ได้ 87% ของคะแนนเต็มหมายความว่า ถ้าคะแนนเต็ม คะแนนเต็มเท่าไหร่คะถ้าคะแนนเต็ม100คะแนน พลอยสอบได้ เท่าไหร่คะ พลอยสอบได้87คะแนนค่ะ โอเคต่อไปข้อที่4ข้อที่4บอกว่าออนจ่ายเงินค่าอาหาร 30% ของเงินที่มีก็เริ่มต้นตรงนี้ค่ะถ้ามีเงิน100 บาท ออนจ่าย ค่า อาหารเท่าไหร่คะ30 บาทค่ะมันคือความหมายของมันเนาะต่อไปข้อที่5นะคะข้อที่5บอกว่า ข้อที่5บอกว่าอะไรเอ่ย ข้อที่5บอกว่าฟาร์มเลี้ยงไก่แห่งหนึ่งนะคะ ขออนุญาตชาร์จแบตอีกแล้ว ชาร์จแบตแป๊บนึง ฟาร์มแห่งหนึ่งนะคะฟาร์มเลี้ยงไก่แห่งหนึ่งนะคะเลี้ยงไก่เนื้อ70%ของไก่ทั้งหมดก็เริ่มต้นที่ไก่ทั้งหมดเนาะ ไก่มี ไก่ทั้งหมด มี ไก่ทั้งหมด100ตัวนะคะ เป็นไก่ เนื้อ เท่าไหร่คะ70%ก็70ตัวนะคะ ลายมือครูไม่สวยเลยต่อไปข้อ6ค่ะ ข้อ6บอกว่าป้าแจ่มขายส้มโอไป 45% ของส้มโอทั้งหมดนะคะเหลือส้มโอกี่เปอร์เซ็นต์ถามเหลือนะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะขายไป 75% ตรงนี้ความหมายก็คือถ้ามีส้มโอมี ส้มโอ100เอา100ลูกแล้วกันนะ100ลูกขายไปเท่าไหร่คะ ขายไป45ลูกแล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือ ส้มโอตรงนี้ไง ที่ขายไป45จาก100ขายไป45เหลือเท่าไหร่คะเหลือส้มโอ55ลูกค่ะโอเคต่อไปข้อ7ค่ะ ข้อ7บอกว่าวันนี้นะคะมีนักเรียนมาเรียน92% ของนักเรียนทั้งหมดนักเรียนไม่มาร้อยละเท่าไหร่ นะคะเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะจากนี้เนาะ เริ่มจากตรงนี้ก็คือมาเรียน90% ของนักเรียนทั้งหมดก็บอกว่านักเรียนทั้งหมด นักเรียน ทั้งหมดเท่าไหร่คะ100คน มาเรียน กี่คนคะ มาเรียน92คน แสดงว่าที่ไม่มาเรียนนะคะเป็นเท่าไหร่ก็คือ นักเรียนไม่มา เรียนกี่คนคะ8คนค่ะขาดอีก8คน นะคะนี่คือตัวอย่างของการทำแบบฝึกหัดของเราเนาะอันนี้ไม่ต้องแล้วเนาะ ข้อ8ข้อ9ข้อ10ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวค่อยไปทำกันเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็คิดว่านักเรียนน่าจะมีระดับความเข้าใจในเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะ ความหมายของร้อยละจากสถานการณ์ต่างๆเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะบทสรุปสำหรับวันนี้ก็คือความหมายของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์จากสถานการณ์ที่กำหนดนะคะเป็นการบอกความหมายนะคะของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์จากสถานการณ์ที่กำหนดให้ได้อย่างไรก็คือบอกความหมาย นะคะหรือสถานการณ์โดยการเอาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะจากสถานการณ์ที่กำหนดให้เนี่ยมาเทียบกับ100เสมอนะคะ ให้มาเท่าไหร่ก็คือเทียบกับ100นะคะ ทีนี้ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้เดี๋ยวนักเรียนไปทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัด 4.3 ดูนะคะว่ามีความเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนสำหรับวันนี้ครูก็ขอ จบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะเจอกันครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ